จริง
ปัจจุบันรายได้ลุงเหวยอะถ้าตอนปลูกอ้อยกับตอนทำนาเนี่ยครับลุงเหวยสามารถเปรียบเทียบกันได้ไหมว่ามันต่างกันยังไง
พูดถึงปลูกอ้อยกับทำนานะ
ครับ
คนละเรื่องเลยนะ
คนละเรื่องเลย
ครับอ้อยเนี่ยยังไงก็ได้ยังไงก็เหลือ
ครับ
ครับดีกว่าทำนาเยอะ
อ๋อแล้วตอนที่ทำนา
ครับ
มันมันไม่เหลือคือมันมันหมายความว่าพอเราลงทุนไปแล้วตอนขายข้าวเสร็จมันเหลือไม่ได้เท่ากับที่เราลงทุนไป
ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้มันมันพูดถึงทำนาเนาะ
ครับ
มันต้องเสี่ยงปีเนี้ย
ครับ
มันแล้งไหมท่วมไหม
อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ย
แล้งก็ไม่ได้น้ำเยอะก็ไม่ได้
ใช่
แต่ถ้าอ้อย
ถ้าอ้อยเนี่ย ถึงท่วมขนาดไหนขนาดนึงก็อยู่ได้จะแล้งขนาดไหนขนาดนึงก็อยู่ได้
ครับ อืม
อ่าอ้อยอ่ะยังไงก็ดีกว่าทำนาทำไร่
ถ้าเกิดว่า ชาวนาที่ทำนาอยู่ที่แถวบ้านลุงเนี่ยอยากจะหันมาปลูกอ้อยครับลุงมีคำแนะนำเขายังไงบ้างครับ
ก็ดูที่เนี่ยระหว่างเมื่อก่อนทำนาแล้วทีนี้เขามาทำอ้อยกันอ่ะ
ครับ
เขาก็ดีกันขึ้นนะแต่ละคนนะเขาก็ได้ก็เหลือนะ
อ๋อ
ค่ะถ้าสนใจก็ไปหาลุงเหวย
ครับ
ลุงเหวยจะติดต่อฝ่ายไร่ให้
อ๋อ
อ่า
ก็คือถ้าสนใจก็สามารถมาติดต่อลุงเหวยได้เดี๋ยวลุงเหวยก็จะแจ้งไปทางฝ่ายไร่ของโรงงาน
ใช่ ใช่
ให้เขาเข้ามาพูดคุยกับคนที่ทำนาอยู่
ครับ
ก็จะไม่ได้ไปดูพื้นที่กัน
ครับ
แล้วก็มาชี้แจงเรื่องการจะเป็นชาวไร่อ้อยต้องทำยังไงมั่ง
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ครับบ้านหลังนี้บ้านปลูกอ้อยไหมครับ
โอ้บ้านหลังนี้บ้านน้องสาวปลูกอ้อย
อ๋อ
ทีแรกอ่ะ เห็นพี่ชายเอามาปลูกก็ไม่กล้าหรอกก็เลยลองปลูกดูสิบไร่
ครับตอนนี้ปลูกกี่ไร่แล้วครับ
ตอนนี้หกสิบไร่แล้วครับ
หกสิบไร่
ไม่ทำนาเลย
อ๋อครับ
บอกว่าปลูกอ้อยซื้อข้าวกินนี่ครับ ได้กินดีกว่า
ปลูก ปลูกอ้อยซื้อข้าวกิน
ใช่
ได้ดีกว่า
ได้ดีกว่าไปทำนา
ทำนาไว้กินเอง
ใช่
ตอนนี้เราก็ได้พูดคุยกับลุงเสวยวังคำนะครับเกษตรกรชาวไร่อ้อยผู้นำบ้านเขาเขียวตำบลวังโพงอำเภอเนินมะปรางจังหวัด Phitsanulok นะครับกัน จนได้รู้แล้วแหละว่าลุงเหวยเนี่ยเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพทำไร่อ้อยจนมีคนทำไร่อ้อยตามลุงเสวย กันจนเกือบทั้งหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ผมจะให้ลุงพาไปเที่ยวไร่ของลุงเสวยหน่อยนะครับ
ครับได้
ครับไปกันเลยครับ
ครับ
อันนี้เป็นอ้อยอะไรครับลุงเหวย
อันนี้เป็นขอนแก่นสามครับ
ตอนนี้ตัดไปแล้วทำอะไรไปแล้วบ้างครับ
ลุงเหวยก็หยดน้ำ
หยดน้ำ
ฝังปุ๋ย
ฝังปุ๋ย
ครับออกมาอย่างนี้นะครับตอนเนี้ย
นี่ครับคนลอยเครื่องมือฝังปุ๋ยนะครับลงไปแล้ว
ครับ
พอหลังจากลุงมาเป็นชาวไร่อ้อยแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับในการทำอ้อย
แต่ก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่มี
ครับไม่มีครับถ้าถ้าทำตามสเปคโรงงานที่ฝ่ายไร่ฝ่ายส่งเสริมเข้ามาแนะนำมาบอกมาอะไรนะมันก็ก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่ ครับ เขาเรียกว่าทำตามหลักการปลูกอ้อยห้าขั้นตอน
ใช่ครับครับครับ
ครับ ก็คือมีการใช้เครื่องมือต่างๆการฝังปุ๋ยให้ตรงเวลา
ครับ ครับ
การเลือกใช้พันธุ์อ้อย
ครับใช่เลยตรงเนี้ย
อ่า ให้เหมาะสม
ครับ
เช่นว่าอายุของพันธุ์อ้อยที่เราควรจะใช้ก็มีโรงงานเข้ามาหา
ครับ
ข้อนี้แหละที่ลุงต้องปรับตัวจากเดิมที่ลุงเคยทำนามีใครมาหาลุงไหม
ไม่เคย มีแต่ธกสมาถามนี่ทำนา
อ๋อมีแต่ธกสมาถามนี่
<laughs> ครับ
แต่ถ้าหันมาปลูกอ้อยปุ๊บเมื่อกี้ผมไปบ้านลุงนะ
ครับ
มีทั้งทีมงานรถไถเนาะ
ครับ
ทีมช่างแล้วก็ทีมจากมาส่งปุ๋ยของทางโรงงานเมื่อกี้
ครับ ครับครับ
ให้เต็มไปหมดเลยแล้วก็เอาเครื่องมือมาทำกันอยู่ที่บ้านลุงเนาะ
ครับ ครับ
มาดูแลให้
ครับ
สำหรับหมู่บ้านเขาเขียวเนี่ยครับอนาคตของอาชีพการทำไร่อ้อยในความคิดของลุงเหวยคิดว่าจะเป็นยังไงครับ
ต่อไปเนี่ยถ้าใครปลูกอ้อยอ่ะจะให้วางน้ำหยดเพราะว่าถ้าเราวางน้ำหยดเนี่ยมันจะช่วยเหลืออย่างแส้ดำเนี่ยถ้าเราจัดการทันนะให้น้ำทันให้ปุ๋ยทันนะมันก็แทบจะไม่มีเลยนะดูได้เลยนะ
ครับสำหรับการช่วยเหลือจากบริษัทน้ำตาลพิษณุโลกที่ลุงเหวยแล้วก็ชาวไร่ในเขตนี้นะครับได้รับมานี่มีอะไรบ้างครับลุงเหวยครับ
ก็มาแนะนำเรื่องปลูกอ้อยจะทำดินยังไงขั้นตอนยังไงแล้วดินยังไงจะปลูกยังไงทางฝ่ายไร่ฝ่ายนี่เขาก็มาแนะนำโรงงานเขาใส่ใจดีมากเลย
ครับแล้วก็ยังเป็นเรื่องการพาไปดูงานเขาเคยพาไปที่ไหนไหม
ครับ ไปครับไปที่นครสวรรค์ครับ
ไปโรงเรียนเกษตรกรชาวไร่อ้อย
ครับครับแล้วก็ไปเที่ยวดูปุ๋ยนู่นจังหวัดกาญ